สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการใช้หนังสือมอบอำนาจ การใช้หนังสือมอบอำนาจสำหรับการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ไม่สะดวกสำหรับท่านที่ไม่สะดวกค่ะที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ด้วยตนเองต้องทำอย่างไรค่ะวันนี้ผอ.น้อยค่ะก็มีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับหลายๆท่านก็สอบถามกันเข้ามาค่ะสำหรับการใช้หนังสือมอบอำนาจในการไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ไม่สะดวกที่จะไปลงด้วยตนเองค่ะก็ท่านโหลดจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะเป็นหนังสือมอบอำนาจทั่วไปเป็นหนังสือมอบอำนาจทั่วไปจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตหรือจะซื้อที่ร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้ค่ะหรือจะไปขอที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะค่ะท่านลงนามตรงผู้มอบอำนาจค่ะชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะสำหรับผู้มอบอำนาจมอบให้ใครก็ได้ที่อยู่ทางบ้านที่สะดวกญาติพี่น้องค่ะที่สะดวกที่สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านได้นะคะค่ะก็ลงนามตรงผู้รับมอบอำนาจนะคะลงรายละเอียดค่ะสำหรับข้อความในหนังสือมอบอำนาจค่ะให้เป็นผู้มีอำนาจจัดการลงทะเบียนผู้สูงอายุตลอดจนให้ถ้อยคำต่างๆต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แทนข้าพเจ้าจนเสร็จการนะคะกระชับกระชับค่ะก็ไม่ต้องเขียนอะไรเยอะนะคะค่ะชัดเจนทั้งผู้มอบอำนาจผู้รับมอบอำนาจและข้อความส่งไปรษณีย์ไปพร้อมเอกสารหลักฐานค่ะไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารขอให้เป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะรับรองเอกสารรับรองสำเนาของท่านครบถ้วนค่ะสำหรับผู้รับมอบอำนาจค่ะก็ไม่ต้องกังวลค่ะก็ใช้เฉพาะในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนค่ะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนผู้ที่มอบอำนาจให้ท่านนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆท่านก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุท่านลงไปแล้วลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหน ปีพศไหนเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ